เลือกตั้งใหม่ เอานายกตู่มาคืนก็ได้
โธ่ ไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะ
เพียงเพราะตารางนิ้วเดียวก็พร้อมที่จะสูญเสียอธิปไตยภายในประเทศ พร้อมที่จะสูญเสียความมนุษย์ในประเทศตนเอง ยอมก้มหัวกับรัฐบาลประยุทธ์ที่ใช้ประชาชนเป็นฐานภาษีในการเลี้ยงระบบอุปถัมภ์ของตัวเอง หนึ่ง ยอมก้มหัวกับระบบรัฐราชการรวมศูนย์แบบไทย เปลี่ยนแรงจูงใจในการรับราชการจากความเสียสละเป็นผลตอบแทนและอำนาจทำให้การทุจริตคอร์รัปชันเพิ่มขึ้น วางโครงสร้างอำนาจเพื่อโกงกิน ผูกข้าราชการไว้เป็นฐานอำนาจทางการเมืองทำให้ข้าราชการไม่กล้าวิจารณ์นาย ส่งผลให้ขาดข้าราชการนักคิด เหลือแต่ข้าราชการนักเลีย สอง ยอมก้มหัวกับการกู้เงินมาเลี้ยงระบบอุปถัมภ์ของตนเอง แต่ประชาชนต้องเป็นคนใช้หนี้ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่น โครงการเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง เงินมีสัดส่วนที่ไหลเข้าสู่กลุ่มทุนผูกขาดมากกว่าประชาชนทั่วไป หนี้สาธารณะพุ่งทะลุ สิบ ล้านล้านบาท แต่โครงการช่วยเหลือเกษตรกร หรือแรงงานนอกระบบกลับเบาบาง โครงสร้างภาษีไม่ได้เก็บจากกลุ่มทุน ราชการเท่าที่ควร แต่กลับเพิ่มภาระทางอ้อมแก่ประชาชน เช่น ภาษีน้ำมัน ภาษีสินค้า สาม ยอมก้มหัวกับรัฐราชการยักษ์มารที่ทั้งขยายอาณาจักร ขยายอัตรากำลัง ขยายงบ เพิ่มหน่วยงานใหม่ แต่ไม่ได้ลดหน่วยงานเก่าที่ซ้ำซ้อน บางหน่วยก็ตั้งขึ้นมาซ้ำซ้อน เช่น หน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการ แต่คุณภาพนักเรียนลดลงทุกปี ไม่ยอม redesign ภารกิจตามยุคสมัย ยังใช้ระบบแบบอนุมัติ สั่งการควบคุมทำให้ระบบราชการกลายเป็นคอขวดของนโยบายสาธารณะ งบทหาร ตำรวจ สื่อสารความมั่นคงเพิ่มขึ้นทุกปี